สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามคลิป tana on tour นะครับผมวันนี้ tana on tour ก็จะมาแกะกล่องนะครับเจ้าไม้กันสั่นนะครับหรือว่า gimbal นะครับตัวนี้พอดีตัวนี้เพิ่งสั่งมานะครับ สั่งมาจากเว็บชื่อดังนะครับผมเป็นเว็บของ lazada นะครับ จะเป็น Smooth C นะครับตัวนี้ Smooth C นะครับตัวที่ผมสั่งมาตัวนี้ครับผม ประมาณหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้สินค้าจะเข้ามาก็นี่แหละสั่งตั้งแต่นู่นนะครับวันที่สามนะครับก็ นับมารวมประมาณหนึ่งเดือนพอดีนะครับ สินค้าเข้า ได้รับสินค้าได้พอดีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นใบเสร็จนะครับที่ผมสั่งไปจะเป็นรายการนะครับ อันนี้สั่งจากเว็บนี่แหละครับก็ อันนี้คือราคาของไม้ตัวนี้นะครับ gimbal Z วัน Smooth C นะครับ Z วัน Smooth C ทรี Axis นะครับตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับหลังจากที่รอคอยมานานครับ ตอนนี้ก็ gimbal ก็จะช่วยให้ภาพที่เราถ่ายนี่ก็จะ smooth ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นราคา ราคาผมพูดเลยนะครับตัวนี้ประมาณ หกพัน นะครับตัวนี้ ราคา หกพัน มันจะมีหลายรุ่นนะครับ ของไม้ gimbal ของ Z วัน Smooth C นี่จะมีหลายราคานะครับ จะมีราคาตั้งแต่ หกพัน แล้วก็ หกพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ เจ็ดพัน แล้วก็ เก้าพัน นะครับตัวนี้ครับตัวนี้ ครับผมอันนี้ก็จะเป็น รูปกล่องนะครับ เดี๋ยวนะครับอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่า หน้าจอมันใหญ่นี่แหละครับผม Smooth C นะครับตัวนี้รับเอ่อรับโทรศัพท์ได้ ตั้งแต่ หกจุดห้า นิ้วลงมานะครับสูงสุดนะครับแล้วก็มีระบบจอยสติ๊กนะครับตัวนี้แล้วก็ มีถ่านสองก้อนนะครับแล้ว แล้วก็กำลังมอเตอร์มอเตอร์กำลังสูงนะครับตัวนี้ครับผม อันนี้ก็ อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังก็โอ้แสดงว่ารุ่นนี้นี่มีโหมดให้ด้วยนะครับก็คือโหมด โหมดของจอยสติ๊กจะมีสามโหมดนะครับก็คือโหมดล็อกโหมดนะครับถ้าเรากดปุ่มตัวนี้ก็ภาพจะล็อกนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยครับผมแล้วก็ต่อมาก็กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นโหมด pan follow follow นะครับ following ก็คือ following mode pan นะครับก็ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมด pan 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 มือนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น pan แล้วก็เอ่อเอ่ออะไรนะตัวนี้จะเป็น pan แล้วก็ ทิวนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นโหมดอะไรครับผม อันนี้ก็ เป็นไม้ gimbal แล้วก็มีนะครับเอายังไงเราเรามาเปิดดูกันเลยครับเนาะ โอ้สวยงามมากครับ ต้องขออภัยนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยนะครับผม ก็ยังไงถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนสมาชิกเพราะว่านี่แหละอยู่บ้านใกล้กันก็อาจจะเป็นอู่เป็นร้านซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยนะครับ นี่นะครับผมได้แล้วครับมาแล้วครับนี่จะเป็นอุปกรณ์อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ จะเป็นคู่มือการใช้งานอ๋อแสดงว่ารุ่นนี้ก็ถือว่ามาตรฐานนะครับรุ่นนี้มี มีโหมดจอยสติ๊กให้ด้วยนะครับสามโหมดนะครับรุ่นนี้ถือว่าโอเคเลยครับ อันนี้จะเป็น manual user นะครับคู่มือการใช้งานแล้วก็มีวิธีการ ในคู่มือนี้ก็จะมีขนาดนะครับมีสเปคของเครื่อง แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น อะไรนะ ครับอันนี้น่าจะเป็นการ calibrate นะครับอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็น offline calibrate นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ <coughs> แจ้งหรือว่าสาธิตวิธีการ offline calibrate อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้เป็นวิธีการ offline calibrate นะครับอันนี้การการวางไม้นะครับ ก็อันนี้การตั้งเอ่อตั้ง balance นะครับตัวนี้จะเป็นการตั้ง balance ให้จะเป็นคู่มือนะครับ ก็เก็บคู่มือไปก่อนอันนี้ภายในไม้นะครับ ก็นี่เลยครับผมไม้ gimbal ครับโอ้โห รอคอยมานานมากเลยตัวนี้ครับโอ้สุดยอดเลย ชอบมากเลยครับไม้ตัวนี้ นี่แหละครับ ไม้ gimbal ครับ ไม้ gimbal ครับผม ก็ ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะหาโทรศัพท์มาลองดูนะครับเพื่อนๆสมาชิกมันจะภายในกล่องก็จะมีไม้ เจ้าตัวไม้ gimbal นะครับ แล้วก็จะมี ก็จะมีถ่านชาร์จนะครับถ่านมาให้เราสองก้อนครับตัวนี้ถ่านชาร์จ ก็ น่าจะเป็นถ่าน เบอร์หนึ่งแปดสามห้าศูนย์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับตัวนี้ถ่านนะครับ ในราคานี้ผมถือว่าน่าใช้นะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ผมว่าน่าใช้เลยนะครับอันนี้จะเป็นสาย ยู เอส บี ครับสาย ยู เอส บี ที่แถมมานะครับก็ จะเป็นลูกตุ้มเอ่อลูกตุ้มนะครับลูกตุ้มถ่วงเวลาเราใช้พวกโทรศัพท์ขนาดเจ็ดนิ้วหรือว่าเออหกนิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วครับก็ใช้ลูกตุ้มถ่วงตัวนี้ได้ นะครับ ถ่วง balance นะครับตัวนี้แล้วก็ จะเป็นจะเป็นที่ชาร์จ จะเป็นที่ชาร์จนะครับตัวนี้ ครับ ผมพะวงอย่างเดียวคือกลัวสั่งมาแล้วมันจะใช้เอ่อใช้สวิตช์ปุ่มสามปุ่มนี้ไม่ได้ไงแต่ว่าผมมาดูในใน manual มันแล้วมันสามารถใช้ได้นะครับตัวนี้ ครับเอายังไงเดี๋ยวผมจะลองลองชาร์จแบตดูนะครับแล้วก็จะลองทดสอบ ให้เพื่อนๆสมาชิกดูว่าไม้ gimbal ในราคา หกพันเอ็ด นะเนาะ ว่ามันจะใช้ดีสมกับราคามันหรือเปล่านะครับสมกับยี่ห้อ Z1 smooth C หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่านี่แหละครับผม อ๋อยังไงเพื่อนๆอย่าลืมติดตามดูคลิป tana on tour นะครับ กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับได้มาแล้วครับผมนี่แหละรอคอยมาหนึ่งเดือนเต็มๆครับตัวนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เดี๋ยวผม จะขออนุญาตชาร์จแบตสักครู่นะครับเนาะ ก็ผมว่าทีแรกว่าจะเอ่อ calibrate แบบออฟไลน์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบใช้งานดูก่อนถ้า เอ่อเครื่องมือวัดหรือว่า gimbal มีความเที่ยงตรงเราก็จะไม่จำเป็นจะต้อง calibrate นะครับ การ calibrate นี่ไม่จำเป็นว่าจะต้องทำทุกครั้งนะครับเพราะว่า ถ้าเราทำกรณีที่ว่า เราเปิดเครื่องใช้งานแล้วเอ่อเครื่องอาจจะไม่มาตรฐานนะครับเราถึงจะทำการ calibrate แต่ถ้าเราเปิดใช้งานแล้วเครื่องใช้งานได้ปกติก็ไม่จำเป็นนะครับเราอาจจะไป calibrate อีกครั้งสัก เดือนสองเดือนหลังเราใช้งานก็ ผมว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาต ชาร์จแบตสักครู่นะครับ เราลองมาทดสอบดูนะครับผมจะลองสตาร์ทเครื่องครั้งแรก ครับอันนี้ก็กดปุ่มด้านข้างแล้วนะครับ สังเกตดูไฟแบตเตอรี่นะครับกระพริบสามครั้งนะครับก็แสดงว่าแบตยังไม่เต็มนะครับ ขอผมจะกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ ครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โหมด pan นะครับ ก็แสดงว่าปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกนะครับ ครับ นี่โอเคเลยนะครับอันนี้จะเป็นโหมด pan นะครับปุ่ม pan ปุ่ม pan แล้วก็ปุ่มเงยก้มเงยนะครับปุ่มพลิกนะครับ โอเคเลยนะครับ โอ้ถือว่าใช้งานได้สุดยอดเหมือนกันครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปุ่มล็อกหรือเปล่านะครับลองมา ทดสอบเอ่อทดสอบ calibrate แล้วก็ลองปรับเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้จะล็อกเลยนะครับตัวนี้จะล็อก จะ pan ไม่ได้นะครับกดครั้งที่สามนี่จะ pan ไม่ได้ก็คือ ก็คือจะล็อก ก็คือจะเป็นการล็อกเครื่องเลยนะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้กดอีกครั้งหนึ่งก็ pan ได้แล้วนะครับ กดปุ่ม pan ได้แล้วนะครับ โอเค แต่ว่าผมว่าอยากเอียงๆนิดหนึ่งนะครับว่าสงสัยจำเป็นต้อง calibrate สักเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่านี่น่าจะเป็นปุ่ม pan หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นปุ่มตามมือนะครับปุ่มตามมือนะครับ แต่ว่าจังหวะที่เราก้มนี่จังหวะที่เราก้มนี่ก็ อันนี้ pan ไม่ได้นะครับ ครับคงต้องเราต้องคงศึกษาการใช้งานอีก สักเล็กน้อยนะครับผม นี่เป็นการสำหรับผมนะครับนี่เป็นการลดน้ำหนักของลูกตุ้มเพราะว่า ลูกตุ้มขนาดห้าร้อยยี่สิบกรัมที่เขาให้มาเนี่ยนะครับมันจะหนักเกินไปนะครับเวลาเรา เวลาเราใส่ ใส่กับใส่กับ gimbal ก็ใส่กับโทรศัพท์นะครับ มันจะทำให้มันใส่โทรศัพท์ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วมันจะมาลักษณะนี้เลยนะครับ คือมันจะตกทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับผมก็เลยมาลดน้ำหนักของลูกตุ้ม ที่เขาให้มานะครับว่าตัวนี้ก็ ผมก็โดยใช้วิธีการเจาะรูนะครับ ลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักตัวนี้นะครับก็เจาะรูลงไปนะครับ ทำให้น้ำหนักมันจะลดลงจะได้ balance สมดุลที่สุดนะครับ นะครับแล้วก็ลดน้ำหนักออกได้นะครับตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ ไม่ได้เคลมประกันอยู่แล้วสำหรับสำหรับผมนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่กลัวหรือว่ากลัวเคลมประกันไม่ได้ก็อย่าไปเจาะนะครับ อันนี้ห้ามลอกเลียนแบบครับผม แต่มันก็จำเป็นนะครับจำเป็นที่จะต้องเจาะออกเพราะว่าจะได้ให้น้ำหนักถ่วงลูกตุ้มมันจะได้ balance กับโทรศัพท์ของเรา ครับ ถ้าเราไม่เจาะออกน้ำหนักมันจะเยอะเกินนะครับ เจาะด้วยความระมัดระวังเพราะว่าข้างในจะเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลือง อย่าให้มันเจาะทะลุนะครับมันจะเสียความสวยงามด้านนอกได้ครับ อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามา เจาะลูกตุ้มนะครับ นี่ครับผมเราเราก็มาใส่ ถ่วงให้น้ำหนักของลูกตุ้มลดลงครับ แล้วก็มาใส่ได้นะครับนี่ นี่นะครับจะทำให้น้ำหนักลดลงนะครับ ครับนี่ก็ผมก็มาอยู่ที่ สวนสาธารณะคลองบุงคล้านะครับ ก็จะมาทดสอบดูนะครับผม gimbal Z วัน Smooth C นะครับ ทรี Axis นะครับผมพอดีเพิ่งสั่งสินค้ามาก็อันนี้ใช้มือเปล่านะครับตัวนี้ไม่ไม่มี gimbal นะครับตัวนี้ก็ ผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ นี่เดินด้วยโดยไม่ใช้ gimbal นะครับตอนนี้ ครับก็ จะสั่นนะครับตอนนี้ก็จะลองเปรียบเทียบกันดูระหว่าง ใช้ gimbal กับไม่ใช้ gimbal นะครับ นี่อันนี้อันนี้ไม่ไม่มี gimbal นะครับ no gimbal without gimbal ก็วิ่งนะครับลองวิ่งดู เดี๋ยวเราลองวิ่งดูนะครับไม่มี gimbal อันนี้จะเป็นตั้งระบบกันสั่นในในตั้งระบบกันสั่นในโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ ไม่มี gimbal นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่ใช้ gimbal นะครับ ใช้ gimbal Z one Smooth C นะครับ
ครับนี่ก็ผมก็มาอยู่ที่
เรามาลองดูทดสอบภาพกันนะครับใช้ gimbal
สวนสาธารณะคลองบุงคล้านะครับ ก็จะมาทดสอบดูนะครับผม
การถ่ายนะครับ
gimbal Z one smooth C นะครับ
พอดีวิ่งสักครู่นี่เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
three axis นะครับผม
แต่ว่าตัวนี้จะเป็นปุ่ม
พอดีเพิ่งสั่งสินค้ามาก็
เอ่อเป็นปุ่ม
อันนี้ ใช้มือเปล่านะครับตัวนี้ไม่ไม่มี gimbal นะครับตัวนี้
ประมาณว่าเป็นปุ่มล็อกโหมดนะครับ เพราะว่าผมได้ปรับปุ่มสลับไปมานะครับใช้ปุ่มเดียวในการถ่ายนะครับ
ผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ
นี่เดินด้วยโดยไม่ใช้ gimbal นะครับ ตอนนี้ ครับก็ จะสั่นนะครับ ตอนนี้ก็จะลองเปรียบเทียบกันดูระหว่าง ใช้ gimbal กับไม่ใช้ gimbal นะครับ นี่อันนี้
อันนี้จะเป็นภาพอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับ
อันนี้ไม่ไม่มี gimbal นะครับ no gimbal without gimbal
คลองบุงคล้านะครับผมอันนี้
สวนสาธารณะคลองบุงคล้านะครับ วิ่งนะครับลองวิ่งดู
ถ่ายโดย Z one Smooth C นะครับ
เดี๋ยวเราลองวิ่งดูนะครับ ไม่มี gimbal อันนี้จะเป็นตั้งระบบกันสั่นในในตั้งระบบกันสั่นในโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับ
สวยงามมากครับ
ภาพก็ถือว่านิ่งเลยนะครับ <coughs> ไม่มี gimbal นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยววิ่งนะครับ เริ่มวิ่งนะครับ เดี๋ยววิ่งเดี๋ยว ทดสอบดู ไปแล้วนะครับ โอ้ มาแล้วสุนัข ตกใจครับวิ่งแล้วสุนัขตกใจ เดี๋ยวเราเดินทดสอบไหม อันนี้ทดสอบด้วย Z one Smooth C นะครับ ที่สวนสาธารณะ <coughs>
ยังไงก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่ติดตามคลิป tana on tour นะครับ คลิปทดสอบ gimbal แซด วัน Zhiyun Zhiyun Z วัน smooth C นะครับ gimbal ตัวนี้นะครับผมยังไงขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกมากนะครับ ที่ ติดตามคลิป tana on tour ครับ ยังไงก็ อย่าลืมติดตามคลิป tana on tour ในครั้งต่อไปนะครับผม ยังไงก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกมากนะครับ ที่ติดตามคลิป tana on tour ค่อยเจอกันในครั้งต่อไปครับ ครับผมผมจะมาสาธิตวิธีการ calibrate แบบออฟไลน์นะครับ offline calibrate ของเจ้า Zhiyun Z วัน smooth C นะครับ Handheld Gimbal ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น เราเราต้องดูจากคู่มือนะครับ เวลาไหนที่เราควรจะ calibrate นะครับ ก็คือ เวลาเรามาใช้งานแล้วไม่ได้ระดับนะครับ หรือว่าเกิดความเอียงนะครับ ก็เราก็ต้องต้องจำเป็น calibrate หรือว่าการวัดค่าตำแหน่งนะครับ การ calibrate คือการวัดค่าตำแหน่งใหม่นะครับหรือว่าตั้งค่าตำแหน่งใหม่นะครับ คือเขาเรียกว่าการ calibrate ก็คือ หรือว่าอุณหภูมิร้อนจัดแล้วก็ตัดการทำงานลักษณะนั้นแล้วก็ต้อง calibrate ใหม่นะครับ ใช้งานไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็เราจำเป็นจะต้อง calibrate นะครับผม ก็วิธีการขั้นแรกนะครับง่ายๆก็คือ เปิดปุ่ม เปิดปุ่มสวิตช์ไว้หนึ่งนาทีนะครับ เปิดปุ่มสวิตช์ค้างไว้ประมาณหนึ่งวินาทีนะครับ เปิดปุ่มสวิตช์ค้างไว้นะครับหนึ่งวินาทีจนให้ไฟติดขึ้นมานะครับ เอ่อก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับแล้วเราก็ ขั้นตอนต่อมาเราผลัก เราผลักตัวนี้นะครับ ผลักผลักสวิตช์ตัวนี้ขึ้นนะครับ ผลักสวิตช์ตัวนี้ขึ้นนะครับผม จะมีไฟติดตรงนี้นะครับไฟติดประมาณผลักไว้ประมาณหนึ่งวินะครับจะมีไฟติดขึ้นนะครับ แอล อี ดี ติดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเราผลักลงมานะครับผลักลงมาครับ ผลักเอ่อยกเอ่อ
ผลัก ยกตัวนี้ลงมานะครับ ก็ผลักสวิตช์ตัวนี้ลงมา ก็จะมีไฟติดประมาณไฟติดค้างไว้ประมาณหนึ่งวิเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อมีไฟติดค้างไว้หนึ่งวิแล้วเราก็ทำการตั้ง ตั้งวัดระดับระนาบแนวระนาบนะครับ ก็จะตั้งลักษณะนี้ก่อนนะครับ ตั้งลักษณะนี้เรามาสังเกตดูว่าไฟตรงนี้จะกระพริบสองครั้งนะครับ ไฟตรงนี้กระพริบสองครั้งนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนท่าใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่า ครับผม แล้วก็เปลี่ยนท่าครับ เปลี่ยนท่าลักษณะนี้นะครับนี่ เปลี่ยนท่าลักษณะนี้แล้วก็สังเกตไฟตรงนี้กระพริบสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ไฟตรงนี้จะกระพริบสามครั้งนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนค่าใหม่นะครับ แล้วก็มาตั้งลักษณะนี้นะครับ ตั้งลักษณะนี้นะครับนี่ครับ ไฟตรงนี้จะกระพริบสี่ครั้งนะครับ ไฟ แอล อี ดี กระพริบสี่ครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วเราก็กลับกลับด้านตัวจับโทรศัพท์นะครับ กลับด้านกลับด้านตัวนี้นะครับ กลับด้านตัวนี้ครับนี่กลับด้านตัวนี้ครับ แล้วก็สังเกตดูไฟจะกระพริบห้าครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ไฟกระพริบห้าครั้ง จากนั้นเราก็กลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นแนวตั้งของตัวนี้ครับ นี่ เป็นแนวตั้งด้านนี้นะครับ ด้านนี้นี่นะครับ แนวตั้งลักษณะนี้นะครับนี่ ก็ไฟจะกระพริบหกครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะหกครั้งเสร็จแล้วเราก็กลับมาด้านนี้นะครับ กลับอีกด้านหนึ่งครับ พอมากลับมาด้านนี้เสร็จเครื่องจะทำการ restart นะครับ ไฟจะกระพริบค้างแล้วก็ restart นะครับ หลังจากเครื่อง restart เสร็จแล้วเราก็สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการ วิธีการ calibrate แบบออฟไลน์นะครับ เราก็ดูได้จากคู่มือการนะครับ เราก็ดูได้จากคู่มือการ calibrate นะครับ นี่ก็คือขั้นแรกก็คือ เปิดปุ่ม power นะครับ จากนั้นผลักสวิตช์ขึ้นด้านบนนะครับ ค้างไว้จนไฟติดนะครับ จากนั้นก็ผลักสวิตช์ลงมาข้างล่างจนไฟติดนะครับ จากนั้นก็ตั้งตามรูปครับ ตั้งตามรูปลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับ ไฟกระพริบสองครั้งนะครับ ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นรูปรูปนี้ครับ เอาหัวลงนะครับ ก็ไฟกระพริบสามครั้งนะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นรูปนี้ครับ ตั้งลักษณะนี้ไฟกระพริบสี่ครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวกลับมาลักษณะบางลักษณะนี้ไฟกระพริบห้าครั้ง แล้วก็กลับหัวลักษณะนี้ไฟกระพริบหกครั้งนะครับ แล้วก็ กลับที่จับโทรศัพท์มือถือลงมาด้านด้านล่างก็ไฟ restart นะครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับในการ offline calibrate นะครับผม offline calibrate นะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามคลิป tana on tour นะครับ สำหรับ gimbal ก็นะครับก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับนะเพราะว่า ถือว่าเป็นสินค้าที่ มีคุณค่าและมีราคาเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกมากนะครับ ที่ติดตามคลิป tana on tour ขอบพระคุณมากครับ ผมสวัสดีครับ